การใช้เครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติทางเคมีคลินิก ยี่ห้อ Dirui รุ่น ซี เอส ที หนึ่งแปดศูนย์ ส่วนประกอบหลักของเครื่อง Reagent Probe และ Sample Probe Washing System Mixer Reaction Cuvette จำนวน ห้าสิบหก ตำแหน่ง ถาดน้ำยาสำหรับใส่น้ำยา สิ่งตัวอย่าง Control และ Calibrator ชุดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับควบคุมการทำงานเครื่อง Automate เครื่องปริ้น เครื่องสแกนบาร์โค้ด ตัว Stabilizer ถังทิ้งของเสียและถังน้ำกลั่น ขั้นตอนการเตรียมเครื่องและการเปิดเครื่อง ก่อนใช้งานเครื่องทุกครั้ง ให้ตรวจสอบ โพรบ และ Mixing Bar จะต้องไม่งอ ไม่สกปรก หรือมีหยดน้ำ ตรวจสอบดีเทอร์เจนต์ทางด้านซ้ายมือของเครื่องว่ามีปริมาณเพียงพอหรือไม่ โดยดีเทอร์เจนต์เป็น alkaline detergent ใช้สำหรับล้างคิวเวตและสายยางของเครื่อง โดยปริมาณดีเทอร์เจนต์จะต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของขวด หากดีเทอร์เจนต์มีปริมาณต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของขวด ให้นำ ซี เอส Alkaline Detergent มาเติมให้เต็มก่อนใช้งานเครื่องทุกครั้ง ตรวจสอบถังทิ้งของเสีย โดยของเสียจะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของถัง หากของเสียเกินครึ่งหนึ่งของตัวถัง ให้นำของเสียไปทิ้งก่อนใช้งานเครื่องทุกครั้ง ตรวจสอบปริมาณถังน้ำ ดี ไอ น้ำ ดี ไอ จะต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของตัวถัง หากน้ำ ดี ไอ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของตัวถัง ให้เติมน้ำ ดี ไอ ก่อนที่จะใช้งานเครื่องทุกครั้ง ตรวจสอบ Stabilizer ตรวจสอบโต๊ะวางอุปกรณ์ ตรวจสอบปรินเตอร์จะต้องมีกระดาษเพียงพอ ขั้นตอนการเปิดเครื่อง เปิด Main Power Switch และเปิด Test Switch สังเกต status ของเครื่อง Indicator Lamp จะขึ้นสีฟ้า เปิด ซี พี ยู และหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วเข้าโปรแกรม ซี เอส Auto Chemistry Analyzer ใส่ Username Admin Password หนึ่ง และคลิก Login โดย Username และ Password ดูที่หน้าเครื่อง กด System Online เครื่องจะทำการ Initial เครื่องและ Warm เครื่อง เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานจะขึ้น Status Standby ที่ด้านบนซ้าย การตรวจสอบ Cuvette Blank และ Light Intensity ให้เลือกโหมด Maintenance และคลิกที่ Cuvette Blank Light Intensity แล้วเลือก Light Intensity Check และกด Execute เพื่อทำการวัดแสงของเครื่องตรวจวิเคราะห์ โดยค่าที่ได้ในทุก Wavelength จะต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน การตรวจสอบ Cuvette Blank ให้เลือก Cuvette Blank Test และกด Execute เพื่อทำการวัด Cuvette ของเครื่องตรวจวิเคราะห์ การติดตั้งและการตรวจสอบปริมาณน้ำยา ทำการเปิดฝาและใส่ถาดน้ำยา โดยถาดน้ำยาสามารถใส่น้ำยาได้ สี่สิบ ตำแหน่ง และสามารถใส่ sample ได้ทั้งหมด สี่สิบ ตำแหน่งเช่นกัน ใส่ถาดน้ำยาให้ลงล็อก และกดปุ่มทั้งสองข้าง จากนั้นทำการเปิดฝาน้ำยา ในรายการทดสอบที่ต้องการทำการตรวจวิเคราะห์ ทำการติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องในรายการทดสอบที่ต้องการตรวจสอบปริมาตรน้ำยา และตรวจสอบตำแหน่งของน้ำยา เมื่อตำแหน่งของน้ำยาถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้กด Volume Scan เพื่อตรวจสอบปริมาตรน้ำยา เมื่อตรวจสอบปริมาตรน้ำยาเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะขึ้นปริมาณน้ำยาที่สามารถตรวจสอบได้ในปัจจุบัน โดยทุกครั้งก่อนการทำการตรวจวิเคราะห์ จะต้องปิดฝาให้เรียบร้อย โดยตรวจเช็คว่าฝาลงล็อก และล็อกฝาให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนการทำการตรวจวิเคราะห์ การทำ Calibration Calibration เป็น Two Point Calibration จะต้องวางน้ำกลั่นตำแหน่งที่ หนึ่ง และ Random Cal ตำแหน่งที่ สอง นำ Calibrator ที่ freeze ไว้มาละลายที่อุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าละลายหมด และ mix ให้เข้ากัน และใส่ตำแหน่งของ Calibrator ที่ตำแหน่งที่ สอง และใส่น้ำ ดี ไอ ในตำแหน่งที่ หนึ่ง ปิดฝาให้เรียบร้อย ไปที่โหมด Cal ด้านซ้ายมือ เลือก Cal Register ไปที่รายการทดสอบที่ต้องการ Cal ติ๊กเลือกรายการทดสอบที่ต้องการ Cal และกด Sending Test ที่ด้านล่าง จะปรากฏหน้าต่างดังภาพ เลือก Cal Test และกด Start Test การดูผล Calibration เลือกโหมด Cal ด้านซ้ายมือ เลือก Cal Result ตรวจดูผล Calibration ของรายการทดสอบที่ทำการ Cal หากการทำ Calibration สำเร็จจะขึ้นคำว่า Succeed การทำ Quality Control วาง Quality Control ในแต่ละตัวในตำแหน่งที่กำหนด นำ Control ที่ freeze ไว้มาละลายที่อุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าละลายหมด และ mix ให้เข้ากัน จากนั้นนำ คิว ซี ไปใส่ในตำแหน่งที่ระบุไว้หน้าเครื่อง ทำเหมือนกันใน Control Level สาม ตรวจสอบตำแหน่งความถูกต้องของ คิว ซี และน้ำยาอีกครั้ง ก่อนที่จะทำการตรวจวิเคราะห์ และทำการปิดฝา และล็อกฝาให้เรียบร้อย ก่อนทำการตรวจวิเคราะห์ คลิกที่โหมด คิว ซี ด้านซ้ายมือและคลิก คิว ซี Register ติ๊กเลือกรายการทดสอบที่ต้องการทำ คิว ซี เมื่อติ๊กเลือกรายการทดสอบครบทุกรายการที่ต้องการทำ คิว ซี เรียบร้อยแล้ว ให้กด Sending Test ที่ด้านล่างของหน้าจอ ติ๊กเลือก คิว ซี Test และกด Start Test ขณะทำการตรวจวิเคราะห์จะขึ้น status ว่า Testing การตรวจสอบผล คิว ซี เลือกโหมด คิว ซี และคลิก Daily คิว ซี เครื่องจะปรากฏผล คิว ซี ที่ทำการตรวจวิเคราะห์ได้ในช่อง Result พร้อมกับค่า Target Value และ เอส ดี คลิกเลือก คิว ซี Chart ที่ด้านล่างของเครื่อง เลือกชนิด Control และรายการทดสอบที่ต้องการดูผล หน้าจอจะแสดงผล Daily คิว ซี ในรายการทดสอบนั้นๆ และสามารถดูผล คิว ซี แบบรายเดือนได้ โดยคลิกเลือกที่หมวด คิว ซี และคลิก Monthly คิว ซี เลือกช่วงเดือนที่ต้องการดูผล คิว ซี เลือกชนิด คิว ซี เลือกรายการทดสอบที่ต้องการดูผล คิว ซี เลือก Lot Number ของ คิว ซี หน้าจอจะปรากฏ Monthly คิว ซี บริเวณ Running Chart และสามารถดู คิว ซี Data ได้โดยคลิก คิว ซี Data หน้าจอจะปรากฏผล คิว ซี ในรูปแบบตัวเลข การทดสอบสิ่งตัวอย่าง สิ่งตัวอย่างที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์สามารถใช้ได้ทั้ง Primary Tube และ Sample Cup โดยมี Dead Volume อยู่ที่ สองร้อย ไมโครลิตร การตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างให้เลือกโหมด Sample และเลือก Sample Register ใส่ ไอ ดี Number ของคนไข้ โดยสามารถใส่แบบแมนนวลหรือแบบสแกนบาร์โค้ดก็ได้เช่นกัน และเลือกตำแหน่งที่ต้องการใส่ sample และใส่ข้อมูลของสิ่งตัวอย่างเพื่อทำการ Register และเลือกรายการทดสอบที่ต้องการตรวจวิเคราะห์ จากนั้นใส่ข้อมูลคนไข้ เมื่อใส่ข้อมูลคนไข้เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Register และกด Close กด Register และจะปรากฏขึ้นคำว่า Unfinished ในตัวอย่างนั้นๆ เมื่อสั่งงานเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้นำตัวอย่างมาวางในตำแหน่งที่กำหนด และปิดฝา และล็อกฝาให้เรียบร้อย จากนั้นกด Sending Test คลิกเลือก Routine และระบุตำแหน่ง sample ที่ต้องการวิเคราะห์ทั้งหมด และกด Start Test สามารถดูสถานะการตรวจวิเคราะห์ได้จากโหมดมอนิเตอร์ สถานะสีชมพูกำลังทดสอบ สถานะสีเขียวหมายถึงทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว การดูผลการตรวจวิเคราะห์เลือกโหมด Result และคลิกที่ Result Query คลิกเลือกตำแหน่งคนไข้ที่ต้องการดูผลการทดสอบ ผลการทดสอบจะปรากฏด้านขวามือ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้น หากมีปัญหาเกิดขึ้นกับเครื่อง Automate จะมี alarm แจ้งเตือนที่เครื่องหมายตกใจด้านบน คลิกที่รายการที่เกิด alarm แจ้งเตือนเกิดขึ้น โดยด้านล่างจะมีคำอธิบายการเกิด Error และแนวทางการแก้ปัญหา การบำรุงรักษาเครื่อง ในการทำ Daily Maintenance ให้ใช้ผ้าก๊อซชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ ทำความสะอาดโพรบโดยรูดลงเบาๆ ทำความสะอาด Washing System โดยรูดลงเบาๆเช่นกัน และทำความสะอาดตัวมิกเซอร์ ทำความสะอาดถังใส่น้ำยา Weekly Maintenance ทำการ Rinsing Cuvette เข้าไปที่ System Maintenance Menu วาง ซี เอส Alkaline Cleaning Liquid ที่ช่องหนึ่ง และคลิก Rinsing Cuvette และกด Execute ขั้นตอนการปิดเครื่อง เลือก System Offline เลือก โอเค เลือก Log Out และเลือก Log Out อีกครั้ง เลือก Shutdown และทำการปิดหน้าจอ ปิด Sub Power Switch และปิด Main Switch ทำการปิดฝาน้ำยาและเก็บเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อย และเคลียร์ sample ให้เรียบร้อย